คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคำว่าตลาดวิชาแน่นอนเราต้องนึกถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง 51 ปีแล้วนะคะ ที่ให้โอกาสทางการศึกษากับคนทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุใดๆ เข้าสู่ปีที่ 52 แล้วมีหลายเรื่องที่น่าสนใจอยากจะมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังในเช้านี้นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากดร.กฤติธีศรีเกตรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์อย่างที่หนูบอกว่ารามคำแหงนี่คือเป็นตลาดวิชาให้โอกาสกับทุกคนทุกเพศทุกวัยอาจารย์สอนมาเคยเจอลูกศิษย์อายุมากสุดเท่าไหร่คะ
ลูกศิษย์เยอะสุดนะครับ
83
83 83 ครับ
เป็นคุณตาแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นคุณตาแล้วนั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็คือมาท่านมาขยันด้วยนะครับมานั่งเรียนด้ว้ย
โอ ย
83
ค่ะนะคะอยากให้อาจารย์พูดถึงหน่อยว่าคือโอกาสทางการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหยิบยื่นให้เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นนะอายุ 83 อาจจะไม่มีที่ไหนที่จะรับท่านเรียนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับคือด้วยความที่นะฮะตั้งแต่เริ่มตั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีปรัชญาและก็มีปณิธานเนี่ยในการที่จะเปิดโอกาสให้กับ
อืม
ผู้ที่สนใจอยากจะพัฒนาตัวเองฮะ
อืม ค่ะ
นะโอกาสที่ไม่จำกัด
อืม
ไม่ว่าเป็นเพศอายุทุกอย่างนะครับแล้วก็ฐานะอะไรต่างๆก็ไม่จำกัดฮะ
อืม ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาเรียนได้
หน่วยกิตตั้งแต่หนูเป็นเด็กนะตั้งแต่หนูสมัยหนูเรียนมหาวิทยาลัย25 บาทวันนี้เท่าไหร่คะ
25 บาทเท่าเดิม
อาจารย์คนอื่นเขาขึ้นค่าก๋วยเตี๋ยวก็ยังปรับขึ้นราคา รามคำแหงยัง25 บาทเหมือนเดิม
25 บาทเท่าเดิม
อ๋อ
อันนี้คือนักศึกษาที่เรียนภาคปกติในส่วนกลาง
ค่ะ
25 บาทครับ
โอ้ก็ทำให้คนสามารถจะเข้าถึงการศึกษาได้และอย่างล่าสุดนี่นะตอนนี้มีกี่คณะตอนนี้มีกี่คณะทั้งหมดคะอาจารย์
ทั้งหมด 13 คณะ
13 คณะ
นะฮะใช่ใช่ใช่
นะคะ นอกจากที่เรารู้เลยว่าดังมากๆเนี่ยนิติศาสตร์เนี่ยโอ้นิติรามคำแหง
นิติศาสตร์ ใช่ครับ
นะคะวิศวะมี
วิศวะมี
แล้วเดี๋ยวนี้มีคณะอะไรใหม่ๆที่หนูไม่เคยได้ยินชื่อหรือคุณผู้ชมอาจจะอุ้ยมันมีคณะแบบนี้ด้วยไหมค่ะ
คณะเก่าแก่ดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงนิติศาสตร์รัฐศาสตร์บริหารธุร่กิจสื่อสารมวลชน
ค่ะ ใช อืม
นะครับ เพิ่งเกิดขึ้นทีหลังก็ไม่นานสื่อสารมวลชนแต่ก็ดังอยู่นะครับใหม่ๆมีเช่นอะไรบ้างทัศนมาตรศาสตร์
ค่ะ เดี๋ยวทัศนมาตรศาสตร์คืออะไรคะอาจารย์
หมอตาครับ
ฮะ
หมอตาครับ
ที่แบบวัดสายตาเพื่อประกอบแว่นนี้เหรอคะ
ถูกต้อง
โอ้อันนี้เลย อันนี้เป็นคณะใหม่
เป็นคณะใหม่
โอ้น่าสนใจค่ะอาจารย์
ทัศนมาตรศาสตร์แล้วก็มีพวกสาขาต่างๆในคณะที่มีอยู่เดิมนะฮะอย่างเช่น
ค่ะ
เคมี
เออ
เครื่องสำอาง
อืม
นะฮะก็เพิ่งเปิดใหม่อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์
เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือเวลาเขาทำโพลทีไรนะคะพวกเกี่ยวกับธุรกิจความงามอะไรต่างๆเหล่านี้ได้รับความนิยม
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นคณะใหม่เปิดมารองรับกับอาชีพที่สามารถจะไปทำงานได้อยู่จริงๆนะคะแล้วเห็นตอนนี้มี
ใช่
รับเป็น TCAS รอบแรก portfolio เหมือนมหาลัยปิดอะไรทั่วไปเลยคือยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะมหาวิทยาลัยเนี่ยรามถูกไหมฮะให้โอกาสทั้งหมด
ค่ะ อืม
นะโดยส่วนใหญ่เกือบทุกคณะเนี่ยก็คือเปิดโดยไม่จำกัดอยู่แล้วจำนวนผู้มาเรียนเนี่ยด้วยความเป็นตลาดวิชา
อืม
ของรามคำแหงนะครับแต่ว่ามีบางคณะฮะอย่างเช่นวิศวกรรมศาสตร์
อืม
นะเดิมหรืออาจจะเป็นสาขาบางสาขาของคณะวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะทัศนศาสตร์ด้วย
อืม
นะครับอาจจะต้องมีแลบ
อา
นะหรือมีการจำกัดผู้เรียนและต้องมีการสอบเข้าอยู่แล้ว
อา
ในบางสาขา
ค่ะ
นะหรือรังสีเทคนิค
ค่ะ
นะก็ต้องจำกัดผู้เรียนมีคนมาเรียนเยอะมากมันถึงผู้สมัครเรียนนะฮะแล้วก็แต่ต้องจำกัด
อืม อืมๆ อืม
แบบนี้เรารับอยู่แล้วแบบต้องสอบครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอมี TCAS เข้ามาตรงนี้เดิมทีเดียวจัดสอบเองนะมหาวิทยาลัยก็เอาเข้าระบบ TCAS เพื่อให้ไปรวมกับของส่วนกลางของทั้งประเทศไทย
โอ้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นมาตรฐานขึ้นไปอีกเลยด้วยเพราะว่าก็เหมือนกับเทียบเอาจากตรงส่วนกลางมาตรงนี้เลย
ใช่ถูกต้องครับ ใช่
อันนี้เราทำเป็นปีที่2แล้ว
ปีที่2แล้วฮะ
เออผลตอบรับเป็นไงคะอาจารย์
ผลตอบรับนี่ไม่รู้ดีไม่ดีนะฮะแต่ว่าได้ตามยอดที่ตั้งเป้าไว้
อืม ก็คือได้รับความนิยมอะ
ครับ
เออนะคะ วันนี้รามคำแหงก้าวสู่ปีที่ 52 ค่ะอาจารย์ มีอะไรที่เราจะเห็นใหม่ๆ ทิศทางการพัฒนาในโลกดิจิทัลยังไงคะ
คืออย่างที่พูดตั้งแต่ต้นนะครับรามเนี่ยเป็นลักษณะของตลาดวิชามุ่งสู่โอกาสนะด้วยความเป็นตลาดวิชาตรงนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักว่าตลาดวิชาเป็นยังไงตลาดวิชาเนี่ยนะฮะมันอาจจะแตกต่างจากมหาวิทยาลัยเปิดคือ
อืม ค่ะ อืม
มีจัดทุกอย่างให้ผู้เรียนนะฮะ
ค่ะ
นะครับคุณอยากมาเรียนในห้องเรียนคุณก็มาเรียนในห้องเรียนมีห้องให้บรรยายห้องมาฟังบรรยายอาจารย์ก็บรรยายไป
อืมๆ
นะครับเรามีพวก เทปย้อนหลัง
ค่ะ
นะเทปย้อนหลังมีเอกสารต่างๆที่คุณไม่ต้องอาจจะต้องไม่อาจจะของรามเนี่ยอย่างเช่นคุณมีงานทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรต่างๆ
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่พร้อมไม่สะดวกที่จะมานั่งเรียนในห้องเรียนมีช่องทางเยอะแยะมากมายฮะคือเดิมเนี่ยมันจะมีการเป็นเทปย้อนหลังเขาเรียกว่า course on demand
อืม ค่ะ อา
นะฮะก็จะเก็บไว้ให้เกือบทุกวิชาครับเกือบทุกวิชาแต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีเทคโนโลยีแล้วก็เจอช่วงโควิดไปด้วย
อืม โควิดอืม
การเรียนการสอนออนไลน์ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยด้วยการปรับตัวตอนวิกฤตตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีการทุกห้องเนี่ยนะพยายามจะทำให้เป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
cyber classroom
อื มโอ้โฮทันสมัยมาก
ก็คือนั่ง
ค่ะ
อาจารย์บรรยายอยู่ที่ห้องอยู่ที่ไหนทั่วโลกได้เลยครับเรียนได้เลยและเป็น
เออ เรียนได้ อืม
real time ด้วย
โอ้โฮนะคะ คือหนูเนี่ยรู้จักหลายคนที่ท่านจบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วอยากจะขอบคุณแทนหนึ่งคนเลยที่เป็นศิษย์เก่าที่ทุกคนรู้จักอาต้อยเศรษฐา
อืม
ท่านเนี่ยเคยเล่าให้ฟังเลยบอกว่า คือสมัยตอนที่คนอื่นเขาได้เรียนกัน ท่านต้องทำงาน
ฮะ
ท่านต้องทำงานต้องเลี้ยงดูครอบครัว แล้วพอท่านมาเรียนเนี่ยอายุแบบ60-70อะเออแล้วก็เป็นการเติมเต็มความฝันให้กับท่านน่ะ อันเนี้ยที่พี่ยังจำในสิ่งที่ได้เคยได้คุยกับอาต้อยได้ รามคำแหงคือให้สิ่งเหล่านี้กับคนมาตลอดเลยอะอืม
นี่คือโอกาสและการมุ่งสู่การสร้างความเท่าเทียมหรือความเสมอภาค
ค่ะ
ทางการศึกษา นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรมด้วย
อืม อืม ค่ะฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากเข้าไปดูนะคะว่าเอ๊ะแล้วมีสอนอะไรบ้างหรือวันนี้เขาอยากจะไปเพิ่มเติมเพิ่มพูนความรู้ไปดูรายละเอียดอะไรยังไงของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ที่ไหนคะ
เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
www.ru.ac.th
ค่ะ
หรือจะติดตามที่เพจ PR รามคำแหง
อืม
ก็ได้
ในนั้นจะมีบอกหมดเลยว่ามีคณะอะไรยังไงบ้าง
ครับ บอกหมดเลยทุกอย่าง
เงื่อนไขเพราะว่าอย่างที่บอกบางคณะที่ทัศนมาตรก็จะมีบางอย่างที่แตกต่างไปอะไรต่างๆเข้าไปดูได้
นะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็มีอาจจะมีลิงก์เข้าไปสู่คณะต่างๆด้วย
โอ้โหนะคะอาจารย์วันนี้คือขอบคุณมากๆนะคะว่ามาเล่าให้เราฟังจริงๆเราเชื่อว่าคนไทยคุ้นมากเราผูกพันกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง
52 ปี
ใช่นะคะแต่วันนี้มาตอกย้ำให้เราทราบว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเองเนี่ยยังพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็เปิดรับนักศึกษาให้อาจารย์เชิญชวนหน่อยค่ะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์
<laughs> ฮะ นอกจากโอกาสที่มีอยู่มาเรียนได้ที่หัวหมากนะครับที่ส่วนกลางแล้วก็มีที่บางนาอีกที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีต่างจังหวัดด้วยนะครับสาขาวิทยาบริการอีกทั้งหมด23จังหวัด
อืมเออ
นะครับซึ่งสามารถไปเรียนได้นะแล้วก็มีต่างประเทศอีก32ประเทศนะครับมีศูนย์สอบทั่วโลกอยู่ประมาณ41ศูนย์สอบ
อ๋อ
นะอยู่ประเทศที่ไหนในโลกใบนี้ก็สามารถสอบได้ทั้งหมดเลย นะ
ค่ะนะคุณผู้ชมชมผ่านทาง TGN อยู่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็เรียนเชิญเลยนะคะสามารถเรียนได้ทั่วโลกเลย
แล้วก็อย่าลืมสโลแกนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ค่ะ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางอันนี้เรื่องจริงเลยอ่ะ
ถูกต้อง แล้วรามคำแหงก็ยังคง
อืม ค่ะ
มุ่งมั่นในการสร้างเปลวเทียนตรงนี้นะฮะที่จะส่งต่อไปนะสู่คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเพื่อสร้างความสว่างสร้างโอกาสแห่งปัญญานะฮะให้กับชีวิตที่ดีของผู้คนในสังคมไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์กิตติธีนะคะขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในเช้านี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ